สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวรัตน์สิมา หาหน่อไม้ป่าธรรมชาติเนาะพี่น้อง หน่อไม้หน้าแล้งอันนี้เฮาเฮาก็มาฮอดค่ะกำลังสิย่างเข้าป่ากัน มากับบ่าวต้นบ่าวกรกับบ่าวอีทค่ะบ่าวต้นบ่าวกรสวัสดีค่ะ อาอีทสวัสดีค่ะ โอ้ย อ้ายข่อยก็หูบ่ดีเอิ้นอาอีทบ่
สวัสดีจ้า
<laughs> ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาอั่นไปเลาะหาน้ำกันกับ <laughs> นี่บ่ไอ้ก่อน
บ่มี
กอไผ่อั่นหลายอยู่พี่น้องไปค่ะ ไปลุ้นน้ำกันค่ะ นี่ก็อัน ย่างเขาเข้าย่างเลาะริมน้ำมันพี่น้อง นี่ห้อยเพิ่นมาลัก หาปูหาปลาน่ะ ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิย่างเข้าไปนี่ค่ะเพิ่นอีแล้วอยู่ข้างในค่ะพี่น้อง มีอยู่บ่พ่อ เจอแล้วเจอแล้วพี่น้องไปเบิ่งน้ำอีกค่ะ นอแหลกแหกหมานเฮาพี่น้องนี่นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำอีกค่ะ นอแหลกแหกหมานของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง
เออน้องนอมใช้เลย
ว้าวนองามๆเลยพี่น้องนอแหลกแหกหมานของเฮา พุ่นน่ะ
อืม
นี่ก็ ตาเต้าหนึ่งพี่น้องแต่ว่าเพิ่นหาน กำลังขึ้นเนาะค่ะยังเอาบ่ทันได้ นี่พี่น้อง น้องใหญ่ๆอีกจ้ะ เราเลาะหามาน้ำข้างทางนี่พี่น้อง
ข้างน้ำ
นี่ก็สิเป็นน้ำค่ะพี่น้อง
โอ้
แม่น้ำ
เป็นห้วยเป็นหนองเขาจะอื่นได้เลยครับเป็นหนองมั้ง
แม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำเสียวมั้ง
แมวเสียว
อืม
แม่น้ำเสียวแม่นบ่
เสียว นี่ก็พี่น้องนอ นออันขึ้นกอเนาะ ตัดเอาเลย จับเอามันสิหล่นลงไปแน่นอน นองามๆค่ะพี่น้อง เป็นกอไผ่หนาอยู่พี่น้องเดี๋ยวห้าสิหลอดออกไปเนาะเพราะว่าเฮาเขามาหอดข้างในแล้วมันสุด ซ้ำนี่
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน
โอ้เป็นหาปลาพี่น้อง น้ำยังหลายหล่นตะลิ่งอยู่เลยค่ะ น้ำยังหล่นแปะมาผีเลย
ตัวนายถ่วงพูดแล้วมั้ง
เงี้ย พูดเลย
เออ
มันหลดลงตัวเลย มันหาปลาอยู่ฟังห้อง
เนี่ยไปมองวู้คือดีเลย
อืมพูดนะปวดเอาปวดเอาอยู่
อู้ปวดเอาปวดเอาเลยไหมวู้เนี่ยเกิดปลาขาวไหม
อืม
เนี่ยปลาขาว มีบ่แม่ด่ะ
นี่เดียวค่ะ
โอ้
เอา
ยอดอ่อนเลยตัวนั้น
น้ำขึ้น
เนี่ยอ่อนครับพี่น้องโอ้บรรยากาศพี่น้องผมอยากให้พี่น้องบรรยากาศ เย็นสบายครับวันนี้ เย็นสบายมากเลยริมแม่น้ำครับ อ่าอ่อนๆเลยครับ
ไปค่ะเดี๋ยวไปซองเบิ่งน้ำกันค่ะ อุ้มเขียวอยู่แต่ว่าสิมีบ่บ่หูเนาะค่ะ นี่บ่แน่ค่ะ
หมอยังขาวๆเลยมันไม่เนาะ
โอ้เคลียร์มั้งมีบ่
นี่
เคลียร์ดูสิ มีบ่พ่อ
โอ้ยเจอนอนนั่งดีพี่น้อง
นั่นเจอนอนนั่งดินกัน้นะพี่น้องอุ้ย
โอ มาลงมาจุดๆนะครับพี่น้องนี่แหละนอนนั่งดินครับ
อ่านอนนั่งดินพี่น้อง
นอนนั่งดินครับ นอนนั่งดินครับ <laughs> อู้เลิกอยู่จังไง
นอนนั่งดินอ่อนๆค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเลาะไปอีก กอไผ่เขียวดีดีแต่ว่าหัวสิขึ้นบ่
ผมสภาพผมก็บ่ค่อยลงมากทีเลยซองแต่งเครื่องเอาเลย
อี
โอ้ลงทุนสร้างคักเลยตัวนี้ มาลงมา
โอ้
เป็นยังไง
โอ้ยจะห้อยคนเอาตัวนี้
เออ
มีรอยเขาสับไปแล้ว
เออ ก็เฮาบ่ได้ลงเฮาบ่เคยลงมาสิเห็นบ่
ทำไมไม่ลงล่ะคะ
เออนี่แหละครั้งแรกที่ลงมา
โอ้
โอ้ต้องใส่ไฟฉายเลยบอกครับเนี่ย
ต้องใช้ไฟเลยพี่น้องมันมืด
โอ้ต้องใส่เลยนะ
มันในอุโมงค์เลยเดี๋ยวนี้
นี่บอกโอ้
เพิ่นน่ะห้อยเพิ่นเอาไป
เออละเอียดยิบเลยบ่
ละเอียดยิบเลยพี่น้องเห็นหอดห้อยเพิ่นเอาไป
เออ อืม
เพิ่นน่ะโอ้บักหลายหนึ่ง
แม่นบ่ เออ
ห้อยเพิ่นซับไปเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
เออ อืม
มันก็ห้อยเพิ่นเอาไปที่
โอ้เตรียมอุปกรณ์มาครบเลยตัวนี้
เอา
โธ่
ขอมือพี่น้อง
บ่ธรรมดาเขาเอิ้นว่าคนบ่ธรรมดาตัวนี้
ขอมือขอมือโอ้พุ่นน่ะพี่น้องไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
เออ คนบ่ธรรมดายังเจอเจอยังน่ะ
พุ่นน่ะ เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้
ลอดสายตาดูเห็นมานี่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 
เออรอสายตาบ่เนี่ย เออ
น้องงามๆเลยพี่น้อง
เออ โอ้ หน่อใหญ่เลยตัวนั้น นี่ก็ฝนตกมาแบบ
โอ้ยมันแห้งโพดเนาะ
แป๊บเป็นบ่ มันแห้งแม่นบ่เออคันฝนตกมาก็สิ แป๊บเดียวเพราะว่าหน่อไม้มันขึ้นแป๊บเดียวเด้หน่อไม้
เดี๋ยว อ่อนๆเลย โอ้ยน้ำ หน่อใหญ่ๆพี่น้อง อืมติดนี่ตัวนี้ บ่ได้ อ่อนๆพี่น้อง
หมานบ่แม่นดา
มันคือเก่าค่ะ
ว้าว เดี๋ยวแกงนะเนาะพุ่นน่ะแต่แกงกันย่างเรื่อยๆเลยได้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
แห้งคัก
อืมแห้ง
ฝนบ่ตกพี่น้องหาหน่อไม้หน้าแล้ง ไปเข้าไปข้างในเลยบ่
เขาได้แต่เขาต้อง
ป้าดพี่น้องนี่ แหนงเก่ากำลังจะขึ้น สองอันค่ะแต่ว่าหังเอาบ่ทันได้ ให้เพิ่นยาวกว่านี้ก่อน
โอ้ยธรรมดา ว้า
ไปค่ะนี่อัน เฮาย่างมาอีกโซนหนึ่งเฮามาพ้ออัน หน่อไม้หน่อไม้ไฟเนาะเพิ่นเผาไว้ให้เฮาไปเลาะเบิ่งค่ะพี่น้องว่ามีบ่ ขึ้นเราไปโอ้หลายกออยู่ค่ะพี่น้อง กำลังขึ้นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะกอหนึ่งค่ะหน่อไม้ไฟเป็นเขาไปเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้อัน เฮามาหา หน่อไม้ ป่าเนาะหน่อไม้หน้าแล้งแต่ว่า อันนี้เฮามาพ้อหน่อไม้ไฟที่เพิ่นจุดไว้เฮาเข้าไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง ข้างในค่ะพี่น้อง อ่อนๆอยู่ค่ะพี่น้อง นี่เดี๋ยวเฮาสิย่างออกจากกันป่าแล้วพี่น้อง เฮาสิย่างไปหารถกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้แดดร้อนแห้งพี่น้องมันขี้ดินหายกบอยู่ บ่ต้นบ่ก่อนอีกแล้วย่างไปข้างหน้ากับคุณยาย ไปค่ะเดี๋ยวเฮาออกไปข้างนอกกันค่ะ นี่กับพี่น้องเฮาย่างออกมาหอดรถกันแล้ว ฮ้อนฮ้อนพี่นี่พี่นี่พี่น้อง <laughs> ฮ้อนจนว่าว่าผิดว่าถึกแล้วล่ะ นี่เฮาเบิ่ง เฮาไปย่างล้อล่องมื้อนี้แดดก็ฮ้อน นี่ได้น้องงามอยู่พี่น้องอันนี้อัน
บอกไงเลยครับ
สองช่องเนาะค่ะอันร่วมกันแล้วก็ได้หม้อบักใหญ่เลยแหละบ่ต้นบ่กอนน้ำค่ะพี่น้อง
กินบ่เบิด
คุณยาย
คุณยายจากช่อง
คุณยายจากอันช่องน้องขอรอศิลาลาดค่ะพี่น้อง
น้องขอรอศิลาลา แต่ว่าอั่นแต่ว่าน้องติดภารกิจบ่ทันได้มา
มื้อนี้น้องติดภารกิจน้องเลยบ่ได้มา ก็เลยอันมากับคุณยาย
ก็มาซอยหา
มาแวะบ้านเพิ่นกันมาซอยหาคุณยายมาซอยหาคือกันค่ะพี่น้อง ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะคลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณที่มาย่างบูปลาบูขี่ฝุ่นไงงองอยู่เมื่อกี้น้ำกันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมก็ย่อยๆ